แล้วก็มาเปิดศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ เนี่ยก็ตั้ง ตั้งแต่ละข่วงวัดตั้งแต่วิถีชีวิตเนาะแล้วก็มาข่วงวัดแล้วก็มาเป็นศูนย์เรียนรู้ เนี่ย ทุกวันนี้ก็ เป็นสถานที่เผยแพร่เรื่องของ ทั้งประเพณีวัฒนธรรมเรื่องของคลองล้านนาภูมิปัญญาล้านนาในด้านต่างๆและประเพณีด้านด้านต่างๆของล้านนาเรา ในในใน ในแต่ละช่วงฤดูกาล ทุกอย่างจะ เก็บเกี่ยวเอา เอาความรู้ต่างๆเนี่ยมา ถ่ายทอดให้กับ ลูกหลานละอ่อนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงละอ่อนต่างบ้าน รวมถึง ผู้ที่สนใจเนาะนักเรียนนักศึกษาแล้วแต่ อันนี้จะถ่ายทอดโดยไม่ได้ปิดกั้นเลย ก็เต็มๆประมาณนี้ เขาจะมองว่าอันเนี้ย หน้าไหนก็จะออกมาให้เตื้องอย่างอย่างช่วงเนี้ยใกล้ยี่เป็งเนี่ย หน้าไหนก็จะเอามาแปลงกลมกันเนี่ยกำตื่นตัวกันให้โยงเนี่ย อ่า พอหมดฤดูกาลแล้วก็เงียบไปเหีย อันนี้มันจะต้องเป็นกระบวนทัศน์ที่เราจะต้อง อ่ามองไปในในอนาคตในมุมเศรษฐกิจซึ่งมุมนี้เนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมามองมองในเรื่องของ การเก็บความรู้อย่างเดียวแล้วมันมันบ่สามารถเอาไปเลี้ยงตัวบ่สามารถเอาไปสร้างอาชีพหรือบ่สามารถที่จะนี่เนี่ย เดี๋ยวนี้มันเริ่มเปลี่ยน ซึ่งมุมนี้มันก็สามารถไปต่อยอดได้ในในในเชิงของอาชีพก็มีนะที่ที่ไป แล้วยังยังละอ่อนที่เราสอนตั้งแต่น้อยเนี่ยบางทีมันไปอยู่ในระดับ อ่าของโรงเรียนต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกลุ่ม กลุ่ม ชมรมในในโรงเรียนหรือ ในมหาลัยที่มันมีกลุ่มมีมันก็จะมีเพื่อนต่อไปเรื่อยๆนั่นมันก็จะจะสะสมความรู้ในในหลายๆที่หลายๆทาง ก็ถ้าคนมีใจฮักแต่แต่ก็เขาก็จะเดินประมาณนี้ ก็ถือว่าอืมมันก็อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทำนะได้ทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจใน ในในมุมของเราอะนะ ซึ่งคนอื่นเนี่ยเพิ่นจะคิดอย่างไรแล้วแต่เพราะว่าเราบ่ได้ หนึ่งที่เราทำเนี่ยเราทำด้วยเจตนารมณ์ในการที่จะอนุรักษ์รักษา เราตั้งหลักการหรืออุดมความคิดที่เราทำอยู่เนี่ย เป้าหมายของเราก็คือเราจะ รักษามรดกแล้วก็ถ่ายทอดให้กับลูกหลาน จนจนอ่าจะมันบ่มีแฮงที่จะจะจะส่งต่อให้กับ
แล้วพ่อครูมีความคาดหวังอะไรจากที่จะสืบสานให้มันศิลปวัฒนธรรมมันอยู่อะในในมุมมองพ่อครูเจ้า
ก็ ถ้าคำถามนี้เนี่ยมัน คาดหวัง คาดหวังนี่คาดหวังอยู่ นะครับคาดหวังอยู่ว่า แม้กระทั่งในในขณะนี้เนี่ย ถึงแม้เราจะมีการแข่งขันทางสังคม หรือในในเชิงของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องต่างๆเนี่ย อีกบริบทหนึ่งเนี่ยอย่าลืมว่าเมืองเชียงใหม่เราเนี่ยเป็นเมืองวัฒนธรรม ถ้าถ้าอย่างที่เป็นเนี่ยมันก็จะถูก feedback คนเดียวมันถ้ามันมีความแรงในในรูปแบบอื่นที่มันบ่ใช่ บ่ใช่ล้านนาหรือว่าบ่ใช่เชียงใหม่ มันก็จะถูก โดยอัตโนมัติเนาะถูกตีถูกอันนี้ไปถูก ติงไปโดยโดยอัตโนมัติ ก็เหมือนกับคนเชียงใหม่ลึกๆแล้วหัวใจของคนเชียงใหม่เฮาเนี่ย เฮาฮักวัฒนธรรมเฮากันเป็นส่วนใหญ่ นะครับคนแม้กระทั่งคนต่างถิ่นที่มาอยู่เชียงใหม่ยังเหมือนกัน คนชอบเชียงใหม่ถึงมาอยู่เชียงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเชียงใหม่พื้นเพเดิมเนาะ มีความผูกพัน ทางทั้งทางสายเลือดและตั้งแต่กำเนิด คนเชียงใหม่ที่อพยพมาอยู่ ด้วยความฮักในเรื่องของทั้งเรื่องของสังคมวัฒนธรรมและก็สิ่งแวดล้อม ของเมืองเชียงใหม่ นะวันวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าในในสิ่งเหล่านี้เนี่ย มุมหนึ่งของเชียงใหม่มันเป็นเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวก็ มรดกต่างๆที่มันอยู่ในบ้านในเมืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ศิลปวัฒนธรรมในมุมของดนตรีในมุมของสถาปัตยกรรมในมุมของคนที่อยู่อาศัย เนาะรวมไปถึงเรื่องของอาหารการกินเครื่องแต่งกาย วัฒนธรรมเนี่ยมันรวมอยู่ในนั้นหมด เพราะฉะนั้นความโดดเด่นความชัดเจนเนี่ยถึงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมานุ่งซิ่นกันถึงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาใส่ เก้าผมมวยกันแล้วก็ปิ่นปักผมเอาดอกไม้เสียบเขาก็ดูง่ายๆมันก็จะส่งผลให้ ให้เรื่องของอาชีพใช่ไหมกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ย มันได้ได้มีช่องทางในใน ในเชิงเศรษฐกิจของสังคม อ่ะ อย่างของกินบ้านเฮาเนี่ย เราต้องรักษาไว้เพราะอย่างเราทำไมทำไมถึงคนถึงมาชอบกินเนี่ยอย่างข้าวซอยเนี่ยถนนสายเนี่ยถนนข้าวซอย ขวาห้าม เพราะฉะนั้นข้าวซอยก็จะเป็นไฮไลท์หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ก็จะเป็นอัน อ่า อย่างหนึ่งเรื่องของกินเนี่ย แล้วของกินพื้นเมืองฟังไอ้จรัญฮ้องเพลงเอง อันนี้อันนี้คือคือคน ต้นๆเลยที่ ที่หยิบเรื่องของวัฒนธรรมขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เราก็จะหันได้ว่าเออ มันใช่นะ มันคือเมืองเฮานะเนี่ย แล้วมาหัน เมืองเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ย เอ่อโดยเฉพาะในส่วนของการจัด การจัดงานจัดกิจกรรมทางประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย เฮาหันหลายๆอย่างที่ มันเป็นภูมิปัญญาแล้วก็ ยกขึ้นมาในใน รูปแบบของการจัดการพื้นที่ เนาะไม่ว่าจะเป็น อ่าไม่ว่าจะเป็นซุ้มเป็น อ่างานไม้ไผ่ อย่างต่างๆเนี่ย เขาก็จะหันชัดนะอันนั้นมันคือการก่อเกิด มันสืบทอดภูมิปัญญาอย่างบอกบอมันมันเป็นอาชีพอีก เห็นไหมเนี่ยมัน มันถามว่ามันกินได้ไหมมันมันได้นะ อืม ทีนี้ถ้าไม่มีอย่างที่มันแปลกปลอมเข้ามานิดนึงเนี่ย รู้สึกว่าอารมณ์เชียงใหม่มันจะมี จะมีความลึกของของ ตัวตนคนเมืองคนเชียงใหม่เนี่ย จะ มีแหงต้าน พวกนี้เห็นไหมนั่นคือภูมิคุ้มกันที่มันมีอยู่ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราก็มีกรอบของเราอยู่ที่เราจะ ครอบในเรื่องของมิติทางวัฒนธรรม เนี่ยการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมก็เหมือนกันคนบ่เข้าใจที่ไปเอานู่นนี่นั่นมาใส่ ที่มันผิดแผกไปจากความเป็น เป็นเมืองเนี่ยแม้แต่เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย แอนตี้นะต่อต้านนะมันเขาไม่ได้ไม่ได้ยอมรับนะ ไม่ใช่ว่าจะยอมรับกันทุกทุกมุมไม่ใช่ นะไม่ใช่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ย คนรุ่นใหม่อย่างอย่างเนี้ยแม้กระทั่งลูกศิษย์ลูกหาหรือลูกๆหลานๆเนี่ยเขา เขาก็ยังมีมิติในในตัวเขาอยู่ ในความเป็นเป็นคนบ้านเฮาความเป็นคนเมืองเนี่ย มันก็มี ถึงแม้เขาจะไปในในในอาชีพ ที่มันเป็นเป็นงานอื่นหรืองานศิลปะอื่นเนี่ย เป็นงานศิลปะที่ อ่าอาจจะเป็น ระดับ ที่มันเป็นอินเตอร์เนาะมันก็เขาก็ยังเอารากของเขาขึ้นไปแตะ หรือเอารากของเขาขึ้นไปนำด้วยซ้ำไป นี่ไงมันมันถึงถึงว่า เชียงใหม่มันมาหายนะ เชียงใหม่ก็จะมีภูมิคุ้มกันอยู่เชียงใหม่ก็จะมีคนที่ช่วยกันรักษารุ่นต่อรุ่นอยู่อย่างเงี้ย จริงๆแล้วที่ขายได้กินได้ก็คือความเป็นเชียงใหม่ เนาะ อ๋อ ยิ่งวัดวาอารามซ้ำยิ่งถ้าถ้าไปไปไปในในรูปแบบศิลปะล้านนาคนก็จะไปคนก็จะไปถ่ายรูปจะไปดูห้องกระยานได้แม้กระทั่งนักท่องเที่ยว ก็ถามว่าเป็น เอ่อเขามาบ้านเราเพื่ออย่าง หนึ่งเรื่องของบริบททางกายภาพเรื่องของธรรมชาติ เนาะแล้วก็เรื่องของ สถาปัตยกรรมต่างๆที่มันมีในบ้านในเมือง เนาะแล้วก็ เฮาเฮาจะสังเกตได้ว่าเขาจะไปที่ไหนห้อง เนี่ย เราลองดู แล้วคนบ้านเฮาเอง ไปป่าไปดอยไปนู่นนี่นั่นนะวิ่งหาธรรมชาติกันเนาะ เพราะฉะนั้น เชียงใหม่มันก็คือเชียงใหม่นะ ประมาณนี้ นั่นคือ หลักการของผม ในการที่จะอยู่ปรับตัวเข้ากับ สังคมใน ยุคสมัย แต่ถ้าเรายังยังไป อ่าอันนี้เอาไปให้มาได้อันนี้เอาไปให้มาได้เนี่ยมันมันมันถ้าอย่างนั้นมันก็แบบไม่สามารถที่จะไป สู่ในระดับ นี้ต่อไประดับที่สูงกว่าหรือกว้างกว่า เพราะฉะนั้นในมิติที่ผมมองเนี่ยบอกว่าอ่าจะไปเข้ากับออเคสตรา บอกว่าอย่าไปเข้ากับดนตรีชนิดอื่น ที่มันเป็นเป็นรูปแบบของสากลเนี่ยมันก็ไปได้หมด ถ้าตั้งอยู่หั่นเนี่ย สมมติว่ากล่องติ้งทิ้งมันก็คือกล่องติ้งทิ้งเนี่ย วันยังค่ำ จะไปเข้ากับทรัมเป็ตจะไปเข้ากับ เครื่องดนตรีอื่นที่เป็นออร์แกนก็เป็นอันนี้กายเอาไปร่วม นั่นคือคือความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน เพราะฉะนั้นมันก็จะมามาได้สุดตรงว่ากล่องนี้จะต้องมาแห่ที่นี่ ในในมุมมองผมประมาณ ก็เปิดฮือฮือกับเขาเปิดช่องเปิดโอกาสให้เขาแต่คนโบราณแต่ที่สุดตรงนะแต่อาจจะคิดอีกมุมหนึ่งก็ได้ซึ่งอันนั้นก็แล้วแต่จะคิด คือไม่ใช่ว่าเปิ้นโบราณเนี่ยอย่างล้ำเหลือเราบางคนสุดตรงกับสุดตรงแต่มันก็น้อยอ่ะนะมันมันเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยด้วย สภาพแวดล้อมทางสังคมมันเปลี่ยน นั่นมันก็หลายๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปตามนั้นแต่ว่า สิ่งที่สำคัญเลยที่เรามองไปเนี่ย <coughs> สมมติว่า อ่ะเอา เอากล่องตึงนงเนาะไปแต่งเป็นเพลงเข้ากับดนตรีอย่างอื่นแล้วมัน มันขึ้นมาเป็นเพลงได้เนี่ยในจังหวะเพลงกลองซึ่งมันมีอยู่ในหั้น เฮาเฮาก็จะหันได้ว่าเออนี่มันคือที่ไหนนะ เห็นไหมมันมีมันมันมีรากเก๊ามันมาละเนี่ย แม้เดี๋ยวเอาเอาเอาไปเล่นกลางต้าแปเนี่ยเอากองกองเนี่ยไปแห่เข้ากับเครื่องดนตรีฝรั่งเนี่ย เฮ้ออันนี้มันกองเมืองใหญ่อ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่อัน อะไรนะเซมเบ้มันไม่ใช่อันนี้หรอกมันกองเมืองเขาก็ไปตีเข้ากับอันนี้ได้อย่างเงี้ยมันมันมันก็ก็ได้นะ แล้วก็พอมันถูกถ่ายทอดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ คือมันก็เหมือนกับ สื่อ เนาะเหมือนกับพื้นที่สื่อเหมือนกัน วันหนึ่งคนก็รู้จักว่าคนก็ต้องซ่อหาว่าไอ้กล่องแบบนี้มันลุกไหนมา นี่ไง เขาก็มันก็จะต้องเป็นโจทย์ที่ต้องค้นหา ถ้าไปอีวงอีเวนท์ที่แฮนที่นี่อย่างละอ่อนเอาไปตีเนี่ยอาจจะตัดก้อมห้องตัดเฟียงห้องอันนี้เขาก็ ก็บอกเป็นเนี้ยก็พ่อเขาไป แต่อย่างหนึ่งที่เขาหันได้มันก็คือมันก็คือกองสะบัดชัยเขาไปดูเป็นกองอื่นได้ไหม เออ บางทีก็ต้องทำใจว่าในรูปแบบเนี่ยมันอาจจะจะไม่เหมือนต้นฉบับหมดเลย มันเป็นมันอาจจะไม่ใช่แต่ในทางของธุรกิจในมุมธุรกิจเราก็เข้าใจได้ว่า เออเขาไปตัดหัวตัด เออเก้าใบปลายใบเนี่ยมันก็เป็นเป็น เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้ามองในมิติของการสื่อเนาะการเผยแพร่หรือการการสื่อเนี่ยอาจจะสื่อไปบ่เต็มไว้ ซึ่งถ้าเขาสนใจแต่เขาก็จะค้นหาไอ้ฉบับที่มันเต็มใบ ใช่ไหม อืมอันนี้ก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้ามันมีแล้วมันคือใช่ของเฮานะมันคือมันคือเด็กที่มันมีแนวคิดที่จะเอาไปพัฒนาในการร่วมสมัยหรือการสร้างสรรค์สังคมเมื่อมัน เมื่อมันมีความโดดเด่นอย่างสล้อเอา เอาไปเล่นเข้ากับ วงดนตรี หลายๆประเภทหรือเอาไปนำเป็นตัวนำเนี่ย คืออันนี้ถือว่าเยี่ยมมากนะ ผมชื่นชมของ เอส แอล อ่ะตอนรุ่นใหม่ นะ ที่เขาไปประกวดเห็นไหม
ดอนสะบะตองนะ
ใช่ไอ้น้อยมันเก่งนะ
อือฮึ
อืม มันเหมือนจำเป็นต้องเออมาต้องนั้นต้องนี่คือมันคือเป็นการตีกรอบตัวเก่า ในนี้เนี่ยถ้าเอามาดูว่าเออโลกของมันไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะมันก็จำเป็นแล้วทีนี้ในการอ้างอิงเราก็สามารถย้อนอ้างอิงได้มันไม่ใช่ว่ามันมีข้ออ้างอิงนะมันมีนะเออ ก็อย่างอู้เรื่องของประวัติศาสตร์ตะกี้เนี่ยมันก็มีไม่ใช่ว่ามันมี นะมันก็ถามว่าอ้างอิงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ได้ไหมได้นะเออ อันมันจะมี มีเป็นบางบางอย่าง บางชิ้นเท่านั้นเองที่จะต้องขนาดหนักหนา แต่ว่า ใน ในการใช้กับพิธีกรรม หมู่นั้นอันนั้นก็เป็นหนึ่งอย่าง แต่ว่าถ้าทั่วไปที่ใช้ในในศรัทธา ที่มีต่อ ความเชื่อเนี่ยประเพณีความเชื่อต่างๆเนี่ยอันนี้มันสามารถขยาย แต่ถ้าในส่วนของการเครื่องดนตรีที่ประกอบพิธีกรรมอันนี้ต้องระวัง บอกว่าจะเป็นไทยไทยล้านนาบอกว่าเป็นอันนี้เนี่ยมันก็ต้องมองมอง รู้จริงรู้ในเรื่องนั้น มันจึงจะเข้าใจกับ เรื่องราวว่ามันจะตัวนี้ขยายได้ไหมตัวนี้ขยายไม่ได้ไหม อืมมันไม่ใช่ว่าทุกชิ้นทุกอันนะนะ มันมันเป็น เอ่อถ้าเราไปหยุด หรือเราไปตีกรอบกั้นมันไปไว้หมดอ่ะ มันก็ไปไม่ได้ อันนั้นผิดอันนี้ถูกเขาชี้ได้ไหมอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ มันมันชี้ยากนะ นอกจาก เอ่อ เอาดิเปิดเวทีมาถกกัน เออถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ในอ่างอยู่นั่น มันมันเป็นกลายเป็นเรื่องของกาลาครอบไว้มันก็ไปไหนสักทีแล้วทำไมวันนี้เนี่ยเครื่องดนตรีล้านนาหลายอย่างมากเลย ไม่ถูกบรรจุเข้าไปในระบบการศึกษา เห็นไหมต่างกับทางอีสาน อีสานถูกบรรจุเข้าไปในระบบการศึกษาแม้กระทั่งในรั้วของมหาลัยต่างๆม.ขอนแก่นมหาสารคาม เยอะแยะไปหมด ล้วนแต่เป็นดนตรีอีสานเป็นการแสดงพื้นบ้านอีสานเป็น อ่าบอกว่าจะเป็นบูดเป็นแคนเป็นโปงลางเป็นลำเต้ยลำเพลินอย่างเปิ้นสอนกันหมด เชียงใหม่เฮาบ่มีอ่ะ มีก็ชมรมมีอันนี้แต่บ่มีที่มันจะเป็น เป็นแกนเข้าไป หมุนร่วมกับแกนกลางเลย นอกจากกลุ่มกะชมรมกะอย่างเงี้ยอัน ถ้าถามว่าจริงจังในการส่งเสริมไหมไม่มี เอามาดูง่ายๆอย่างอ่ะถ้าในโรงเรียนน้อยมีเครื่องดนตรีพื้นบ้าน มีกล่องสวัสดิ์ชัย ครูมันได้เรียนมามันจะสอนกะ ใช่ไหมอ่ะ แล้วครูประจำวิชามันบ่มีอ่ะ บ่ได้เรียนมาในในมหาลัยแล้วอย่ามามามาเป็น ครูสอนละอ่อนในโรงเรียนมันจะสอนได้กะ นี่ไงเพราะว่าเฮาเฮาบ่ มายอมช่วยกันผลักดันเข้าไปให้มันเข้าระบบ ในในในวงกว้างจริงๆแล้วเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องให้เข้าไปสู่ระบบการศึกษา ซึ่งเฮาเฮาสอนได้ไหมเฮาเฮาสอนในส่วนน้อยได้ แต่ถ้ามันเข้าไปในระบบมันจะได้เรียนรู้ ในวงกว้างถึงวันนี้เขาแข่งแข่งกัน อย่างผมเอาของเปิ้ลมาแข่งทั้งนั้นเลย อี พี หรือภาษาเฮา ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีอะนะเพราะว่ามันไปอู้กับคนทั่วโลกได้ ใช่ไหมอ่ะมันการสื่อสารกับคนทั่วโลกได้ก็ดีไม่ใช่ว่าดีคณะเดียวกันเนี่ยก็ควรเอาของเฮาไปตัวดิ ที่มันเป็นตัวตนเฮาอ่ะแล้วทิ้งเฮาทำไมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เอออันมันก็ประมาณนี้ไง นั้นเมื่อเฮาบ่เข้าสู่ระบบการศึกษาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้หมู่นี้เนี่ย ด้อยค่าถูกด้อยค่าลงไป ทำให้ อย่างก้องอย่างกองอย่างเครื่องดนตรีต่างๆมันไปอยู่ต่ำจอก ในวัดกาอยู่มุมใดมุมหนึ่งกาซึ่งมันแตกต่างกับ อดีตที่มันเคยเฟื่องฟู เนาะอย่างตึงนองเนี่ย สมัยพระชายาเจ้าดารารัศมีเป็น ยิ่งมาเชียงใหม่ เสด็จกลับเชียงใหม่เนี่ยเขาก็ยังหันนะว่า ยุคนั้นเป็นยุคที่มีการฟื้นฟูการการการฟูของเรื่องของ การฟ้อนการรำเรื่องของดนตรีต่างๆการแสดงอย่างต่างๆของ ล้านนาของ เยอะมาก แต่พอฟูขึ้นมาในห้วงหนึ่งแล้วเนี่ย อย่างช่วงก่อนนะพอพอฟูในในอันนั้นเนี่ย แต่ละวัดแต่ละวาก็เริ่มเอานี้มาเผยแพร่กันทุกวัดต้องมี ทุกวัดต้องต้อง ต้องอันนี้ ต้องมีเครื่องดนตรีนี้ประกอบกับ ประเพณีต่างๆเนี่ยเปิ้นมีหรอก แต่พอมาถึงปัจจุบันปุ๊บ ครัวที่มีบอกว่าจะเป็นกองเป็นกองเนี่ย มันกลายเป็นว่าถูกเก็บในห้องเก็บของกาในห้องครัวกาเอาไว้จอกใดจอกหนึ่งที่มันบ่บ่เติกบ่เคิงที่มันบ่มีไขเข้าถึงละ เนี่ยมีก้าฝุ่นมีก้าใยกระปุงเหียนปุ๊ดขาดเสียหายยังได้ก็ อยู่อย่างนั้นไป เห็นไหมนี่มันมันคือการขาด ขาดการต่อเนื่องขาดการฟื้นฟูขาดการที่จะเอามาใส่ใจ ในระบบโรงเรียนก็เหมือนกันหลายโรงที่มันมีกันอาจจะมีเจ้าภาพ ช่วยสนับสนุนซื้อ เครื่องดนตรีให้แต่ว่ามีครูสอนเอาเนี่ย ซื้อไปก็ไปตั้งให้จบปกเหมือนกัน อยู่ในห้องเครื่องดนตรีบ่ได้ อย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยมันถึงว่าบ้านเฮามันถึงบ่บ่ฟูเหมือนอีสานเราอีกในในประเทศไทยจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าในมิติของทางอีสานในมุมของของของภาคเนี่ย ภาคภาคนี้กับ เข้มแข็งในในทางนี้มากกว่าทางภูมิปัญญาพื้นบ้านนักเลย บ้านเฮานี่ก็มาฟื้นมันเตาะแตะเตาะแตะนะฟื้นถามว่าฟื้นนักไหมก็ก็หลายอย่างอยู่แต่ว่า มันก็ยังว่า ตราบใดที่บ่ถูกเข้าไปในระบบการศึกษาจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะเป็น กลายเป็นเตาะแตะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไป เนาะนอกจากอ่าเป็นเป็นกลุ่มๆเป็นบางกลุ่มเท่านั้น เป็นโม่งเป็นโม่งบ่ได้ โม่งไหนมีก็มีโม่งไหน บ่มีก็คือหมดเลยอย่า บางที่อันจะจะเนี่ยอย่างกรรมต้องจ้างเพิ่นมาเอาอย่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยบัดเดียวนี้ยังดีนะว่าหลายวัดตั้งรอบนอกเนี่ยเพิ่นเอาไปขึ้นมา ตู้เจ้าพระนายบางรูปบางองค์เนี่ยเพิ่นเพิ่นก็ใส่ใจเพิ่นสนใจก็ ติ๊กมาส่งเสริมเพิ่นยังคิดถึงเก่าเงาบ่เก่า แต่ถ้าถ้าเปิ้นเป็นเป็นแบบรุ่นใหม่เป็นอย่างที่มันใหม่ๆไปแล้วเนี่ยคือแบบทางโลกคือแบบอันนี้ปุ๊บก็ไม่ได้สนใจ เพราะฉะนั้น อย่างที่อู้ตะกี้เนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยใดจะอยู่ได้ไปตลอดเนี่ยก็คือ ช่วยกันดัน
เข้าระบบ
ใช่เข้าระบบ เข้าระบบ